สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้สามทุ่มยี่สิบแล้วนะครับ Bitcoin ได้หลุด สี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์นะครับผม แล้วก็ทุกตัวก็ลงตาม Bitcoin เลยนะครับผม ตัวที่บวกสวนตลาดอยู่นะครับ ซูจิหรือเปล่านะครับผม ก่อนหน้านี้คิดว่าจะเป็นชิบะนะครับ เดี๋ยวนะครับผม ชิบะอินุ นะครับ ชิบะอินุก็ ติดอยู่ในฝั่งเขียวแล้ว ฝั่ง ฝั่งแดงแล้วนะครับ ก็ ก่อนหน้านี้เขา test อยู่แถวประมาณสัก สามสี่ศูนย์เก้า นะครับ ก็ตอนนี้ เขาพยายาม take ตัวขึ้นนะครับ แต่ขึ้นไปไม่ไหวนะครับ เพราะว่า Bitcoin ย่อลงมา ต้องลุ้นให้ Bitcoin ดีดกลับไปที่ สี่หมื่น นะครับ พยายามรับอยู่โซนนี้นะครับ หลายรอบมากแล้วนะครับ รับอยู่นะครับ รับ รับ รับโซนนี้นะครับ แล้วก็พรวดหลุดเลย นะครับ ดึงไปไม่ขึ้น แต่ลุ้นต่อไปนะครับ ว่าสามารถที่จะ rebound ขึ้นได้หรือเปล่านะครับ อาจจะทุบลงมาตำไส้แล้วก็ปลายแหลมดึงขึ้นนะครับเพื่อนๆ นะครับ ก็ตอนนี้ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ ก็พรวดแล้วนะครับผม ส่วนชิบะก็เช่นกันนะครับ ชิบะก็หลุดแล้วนะครับเพื่อนๆ ชิบะน่าจะเป็นแบบนี้น่าจะพรวดต่อต่อนะครับผม โอเคครับ ทุบแล้วครับผม สามสามเก้าห้า แล้วนะครับ สามสามเก้าห้า แล้วก็ดึงขึ้นกลับเป็น สี่ศูนย์สี่ นะครับ สี่ศูนย์สี่ แนวรับที่แข็งแรงนะครับ โซนนี้นะครับเพื่อนๆนะ ทุบไม่หลุดแล้วก็ดึงขึ้นกลับ ลุ้นกันต่อว่าสามารถดีดไปที่ สามสี่สองสอง ได้หรือไม่นะครับ สามสี่ศูนย์หก แล้วนะครับ มาดูด้วยกันแสดงว่า Bitcoin อาจจะดึงขึ้นกลับก็ได้นะครับ เดี๋ยว Bitcoin จะดึงขึ้นไปที่ อ่า สี่หมื่นแปดพัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆเนี่ยจะดึงขึ้นกลับนะครับ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ แล้วก็จะลากตลบกลับไปขึ้น ห้าหมื่น ยังไงก็ต้อง ห้าหมื่น นะครับ ก็เดี๋ยวลุ้นกันต่อนะครับ สำหรับชิบะว่าจะดีดกลับแรงหรือไม่นะครับ ตอนนี้ สามสี่หนึ่งห้า แล้วนะครับ ลุ้นนะครับว่าสามารถที่จะขึ้นไป test ได้หรือเปล่า เพราะว่าโดยตลาดตัวของเขาเอง ผมคิดว่าวันนี้เขาไม่อยากจะลงนะครับเพื่อนๆ ต่อให้ทุกๆตัวลง แต่เขาอยากจะ take ตัวสุ take ตัวดีดขึ้นนะครับ คิดง่ายๆแบบนี้ดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ Bitcoin ก็ rebound ขึ้นมาแล้วนะครับ สวยงามมากเลยครับ ตอนนี้ถ้าเกิดใครที่จับใส่ใช้สอยเข้าตัวที่ลบ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ดีดขึ้นกลับมาก็โอเค เหมือนกาล่าก็เหมือนกันนะครับ ก็ยังไงก็ดีดย่อขึ้นมาสัก อ่า จากลบสิบ ย่อลงมา อ่า ลบน้อยลงเหลือแปด ก็กำไร สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ถ้าเกิดเข้านะครับ ก็ลุ้นกันต่อนะครับ มีหลายคนอยากเก็บของอยู่นะครับ นะครับ ก็ชิบะอินุ ตามเรเมสหนึ่งนะครับ ผมยังไงผมก็ยังมองเป็น price action นะครับ ว่าจะต้องกลับตัวเป็นขึ้นนะครับ แต่มันหลอกล่อมาเยอะมาก ก็เอาแนวนี้แล้วกันนะครับ เป็นแนวรับที่แข็งแรงมากๆเลย นะครับ โซนนี้นะครับ นะครับ ก็หวังว่าจะดีดกลับขึ้นนะครับ หวังว่าเดี๋ยวแท่งนี้อาจจะกลบขึ้นก็ได้ แล้วก็แท่งนี้เป็นเลขบวกตรงนี้เป็นสีเขียว แล้วก็เป็นแท่งใหม่เป็นแบบนี้ นะครับ แต่ยังไงผมก็ยังดูว่าเป็นขึ้นนะครับเพื่อนๆยังยังไงก็ยังจะเถียงว่าเป็นขึ้นนะครับ เพราะว่าอ่า เอส สี่ ตรงนี้นะครับ เอส สี่ ตรงนี้ผมยังไงผมก็ต้องมองว่าเหมือนกับเป็นต้องเป็นแท่งนี้ให้ได้ นะครับ ยังไงต้องเป็นแท่งนี้ให้ได้ แล้วก็แท่งแท่งนี้ให้ได้ แล้วแท่งนี้ก็จะเป็นแท่งสีเขียว นะครับ ต้องเป็นเขียว โอเคนะครับ ลุ้นกันต่อไปนะครับผมหวังว่า Bitcoin จะช่วย rebound ขึ้นมานะครับ ขึ้นมา สี่หมื่นแปดพัน กว่าๆแล้วก็เดี๋ยวตลาดจะขึ้นไป แต่กลัวเหมือนกันนะครับ สี่หมื่นหกพัน ตรงนี้โอ้โหนะครับ Bitcoin นะครับกลัวนะครับเสียทรงมากเลยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ Bitcoin ลงหนักแต่ชิบะยังรักษาฐาน สามสี่หนึ่งสี่ ได้ สามพันสี่ร้อย ได้ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ ไม่น่าเกลียดสำหรับชิบะในชั่วโมงนี้เผลอๆอาจจะบวกแสกหน้าไปก็ได้นะครับเพื่อนๆ คือเขาพยายามรักษาฐาน สามพันสี่ร้อย นะครับ สามพันสี่ร้อย อยู่ที่เราเห็นนะครับ ดึงขึ้นกลับตลอดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดบิตคอยน์ร่วงหนักเหลือ สี่หมื่นหกพัน ก็ไม่เหลือนะครับ ก็ขึ้นไม่รอด แต่ก็ไม่แน่นะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับ เพราะเคยมีประวัติศาสตร์ว่าบิตคอยน์ลงหนักชิบะขึ้นแรง นะครับผมก็มาอัปเดตกับเพื่อนๆสั้นๆก่อนนอนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม ตื่นเช้ามาก็หวังว่าให้กำไรทุกราคานะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม